สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำเมี่ยงคำใบชะพลูมาฝากกันค่ะ พร้อมสูตรน้ำจิ้มเมี่ยงคำอย่างละเอียด และวิธีการทำมะพร้าวคั่วค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมากระเทาะเปลือกมะพร้าวออกก่อนนะคะ เราจะขูดเปลือกดำๆออกให้เหลือแต่เนื้อขาวๆค่ะ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ถนัดสามารถสั่งซื้อตามออนไลน์ได้นะคะ สามารถ search คำว่ามะพร้าวคั่วนำมาทำเมี่ยงคำได้เลยค่ะ พอเราได้เนื้อมะพร้าวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นครึ่งและหั่นครึ่งอีกทีค่ะ หั่นให้ได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำมาซอยให้บางๆ ขนาดประมาณตามในคลิปเลยค่ะ และพอได้เป็นชิ้นยาวแบบนี้แล้ว เราก็จะนำมาซอยให้ได้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ และพอเราได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดเป็นเวลา 30 นาที เราจะเอาแค่พอเขาแห้งหมาดๆ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาคั่วกันค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราจะมาคั่วถั่วกันค่ะ ขั้นแรกเราจะขยำเอาเปลือกนอกออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ และพอเราเอาเปลือกออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาหักครึ่งถั่วให้แยกออกจากกันให้เป็นซีกๆแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาล้างกุ้งกันค่ะ เราจะล้างน้ำ ล้างความเค็ม และล้างสิ่งสกปรกออกนะคะ และพอเราล้างเสร็จแล้ววางให้สะเด็ดน้ำ แล้วเดี๋ยวเรานำไปคั่วกันค่ะ ในขั้นตอนการคั่วเราจะคั่วโดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วเพื่อฆ่าเชื้อ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมที่เราจะทำน้ำจิ้มกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะโขลกส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมแรกที่เราจะโขลกก็จะมีขิงข่าตะไคร้หอมก่อนค่ะ และพอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปก็คือถั่วกับหอมส่วนที่เหลือค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาคั่วมะพร้าวกันค่ะ นี่เป็นมะพร้าวที่เราตากแดดครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ในการคั่วมะพร้าวเราจะคั่วโดยใช้ไฟอ่อนค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะมีสีเหลืองทองค่ะ และพอเราคั่วมาสักพักเราก็จะได้มะพร้าวสีเหลืองทองประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เราจะคั่วกะปิให้หอมก่อนนะคะ กะปิเราจะเอาแค่พอเขามีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะ และพอกะปิมีกลิ่นหอมแล้วเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า และเดี๋ยวเราจะรอให้เดือด รอให้น้ำตาลละลายนะคะ และตอนนี้เราก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมที่เราได้โขลกไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ และพอเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะปรุงรสกันค่ะ มีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำมะนาวเราใส่เพื่อไม่ให้น้ำตาลตกทรายนะคะ และเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะเหนียวค่ะ และตอนนี้เราก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้น้ำตาลเหนียวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเราจะใส่ถั่วลิสงบดและมะพร้าวคั่วบดที่เราได้ทำไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้ความข้นของน้ำจิ้มประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลง เขาจะข้นเพิ่มกว่านี้อีกนะคะ ถัดมาเราจะหั่นเครื่องเคียงที่ใช้ทานคู่กับเมี่ยงคำกันค่ะ เราจะนำเกลือใส่ลงในน้ำเล็กน้อย เพื่อที่เตรียมไว้แช่ขิงนะคะ จะทำให้ขิงไม่ดำค่ะ ขิงเราจะปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นหั่นเต๋าค่ะ ขิงที่เราใช้ในวันนี้เราจะใช้เป็นขิงแก่นะคะ หั่นให้ได้ตามลักษณะประมาณตามในคลิปเลยค่ะ พอหั่นเต๋าได้แล้วนำแช่น้ำไว้ขิงจะได้ไม่ดำนะคะ ถัดมาเราจะมาหั่นหอมแดงกันค่ะ หอมแดงหั่นเต๋าเหมือนกันนะคะ แล้วพอเราหั่นหอมแดงเสร็จแล้ว ถัดมาเราจะหั่นพริกกันค่ะ พริกในวันนี้เราใช้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะ ถัดมาเป็นมะนาวค่ะ มะนาวเวลาการเลือกเราจะเลือกมะนาวที่เปลือกบางนะคะ เพราะว่าน้ำเขาจะเยอะ ในการทานเมี่ยงคำเราจะทานทั้งเปลือกเลยนะคะ หั่นให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะ ถัดมาเราจะมาล้างใบชะพลูกันค่ะ ใบชะพลูเราจะตัดเอาแต่ใบสวยๆนะคะ แล้วล้างทำความสะอาดเลยค่ะ และตอนนี้เมี่ยงคำใบชะพลูของเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ ในขั้นตอนการจัดเสิร์ฟเราจะโรยถั่วและมะพร้าวคั่วที่เราได้ทำไว้ โรยลงไปบนหน้าน้ำจิ้มเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามน่ารับประทานมากๆค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมี่ยงคำใบชะพลูจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้มาครบเลยนะคะ ทั้งวิธีการทำเมี่ยงคำ ทำน้ำจิ้ม และการทำมะพร้าวคั่ว รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ